คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วัน สู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง วันนี้เป็นวันที่ หก ของซีรีส์นี้นะครับ หัวข้อพระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้ ก็ต่อจากเมื่อวานนะครับ คือ หนึ่ง ซามูเอลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สามสิบสอง ถึง สี่สิบ ค่อนข้างจะยาว คุณไปอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เอาเองดูนะครับ ผมขอสรุปคร่าวๆดังนี้ เมื่อกษัตริย์ซาอูลเรียกดาวิดเข้าเฝ้า ดาวิดก็บอกกษัตริย์ว่า อย่าให้กองทัพเสียขวัญแล้วก็สิ้นหวังกันเลย ข้าพระองค์จะออกไปสู้กับเจ้ายักษ์โกลิอัทเอง แล้วเขาก็สาธยายประสบการณ์ในอดีตของเขาว่าเขาเคยฆ่าหมี ฆ่าสิงโตเพื่อปกป้องฝูงแกะของเขามาแล้ว กษัตริย์ก็ให้ดาวิดสวมเสื้อเกราะและก็ถือดาบไปด้วย แต่ดาวิดก็รู้สึกว่ามันหนักแล้วก็ไม่ถนัด เขาก็เลยถอดออกหมด แล้วก็เอาไปแค่ไม้เท้ากับหนังสติ๊ก ซึ่งหนังสติ๊กมันก็คือสลิงกับก้อนหินไม่กี่ก้อนนะครับ เป็นอาวุธที่เขาคุ้นเคย และในที่สุดเขาก็เอาชนะศัตรูที่น่ากลัวด้วยอาวุธนี้เท่านั้น พี่น้องที่รักครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เรามาใคร่ครวญสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกัน ก็มีหลายประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ ประเด็นแรก ดาวิดไม่ทิ้งโอกาสงามๆที่พระเจ้าส่งมาให้นะครับ เพราะว่าอะไร ก็เพราะเขามีความหวังในพระเจ้าไงล่ะครับว่าจะต้องชนะแน่ แม้ว่าเขาจะไม่เคยได้รับการฝึกเป็นทหารมาก่อนเลยก็ตาม พี่น้องครับถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วครู่ทบทวนชีวิตที่ผ่านมาของคุณ คุณเป็นคนแบบดาวิดไหม คุณมีความหวังเสมออยู่ว่าทุกสิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จไหม แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อนก็ตาม พี่น้องครับมีกี่ครั้งที่คุณทิ้งโอกาสงามๆที่พระเจ้าส่งมาให้เพียงเพราะคุณไม่มีความหวังว่าจะทำได้สำเร็จ ผมเองก็เคยพลาดโอกาสดีๆที่พระเจ้าส่งมาให้ไป เพราะมัวกลัวว่าจะล้มเหลว พี่น้องครับการขาดความเชื่อจึงทำให้สิ้นหวัง หมดหวังที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆ และมันก็จะทำให้คนเป็นอัมพาตนะครับ แต่การมีความหวังใจในพระเจ้าเสมอ ก็จะทำให้คนเดินหน้าออกไปคว้าโอกาสดีๆที่พระเจ้าส่งมาให้ได้ และก็จะทำให้คนหลุดออกมาจากกรงขังของปัญหาทุกชนิดได้ ดังนั้นถ้าคุณทิ้งโอกาสดีๆไปหลายครั้งแล้ว ครั้งต่อไปก็อย่าทิ้งโอกาสดีๆที่พระเจ้าส่งมาจ่อตรงหน้าคุณอีกนะครับ แต่ให้ก้าวไปคว้าโอกาสนั้น ด้วยใจกล้าหาญเชื่อมั่น และมีความหวังว่าพระเจ้าจะช่วยให้คุณก้าวที่สองต่อไปจนในที่สุดก็ประสบความสำเร็จครับ คราวนี้มาดูประเด็นที่สอง ดาวิดสาธยายว่าเขาเคยมีประสบการณ์ฆ่าหมีและสิงโตมาก่อน จึงทำให้กษัตริย์ยอมให้เขาไปสู้กับยักษ์โกลิอัทนะครับ ดาวิดก็มีความหวังในพระเจ้าว่า ในอดีตพระเจ้าเคยช่วยเขามาอย่างไร วันนี้พระเจ้าก็จะช่วยเขาอีก ในอดีตพระเจ้าเคยปั้นแต่งให้เขามีความเชี่ยวชาญ ในการต่อสู้กับสัตว์ร้าย แล้วก็เอาชนะพวกมันมาแล้วอย่างไร เขาก็มีความเชื่อมั่นว่า เขาจะเอาชนะเจ้ายักษ์นี้ได้ไม่ต่างกับการเอาชนะสัตว์ร้าย ความหวังของเขาอยู่ที่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เขาเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะใช้ทักษะเดิมๆที่เขามีอยู่ มาทำให้เขาเอาชนะศัตรูได้ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะนะครับ ทบทวนดูชีวิตคุณ คุณมีความหวังที่มาจากพระเจ้าหรือไม่ ในการเอาชนะอุปสรรคหรือปัญหา ตลอดชีวิตที่ผ่านมากี่ครั้งแล้วที่คุณท้อถอยหรือถอดใจ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาใหญ่โต ถ้าคุณมักจะถอดใจท้อแท้ท้อถอยง่าย ผมขอหนุนใจให้คุณทำแบบดาวิดนะครับ ให้คุณสาธยายกับตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปสาธยายกับกษัตริย์นะครับ สาธยายกับตัวคุณเอง พูดย้ำกับตัวเองตลอดทั้งวัน จนความหวังในพระเจ้าดำดิ่ง ฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ พูดทำนองว่า พระเจ้าเคยช่วยฉันเอาชนะอุปสรรคปัญหามาแล้วหลายครั้ง ครั้งนี้พระเจ้าก็จะช่วยฉันอีกเช่นกัน ฉันเอาชนะทุกสิ่งได้ โดยพระเจ้าผู้ทรงสถิตในฉัน และเสริมกำลังให้แก่ฉัน พี่น้องครับให้คุณสาธยายประสบการณ์ในอดีต ที่เคยเอาชนะอุปสรรคปัญหาใดๆมาบ้าง โดยนึกทบทวนดูและขอบคุณพระเจ้าไป พร้อมทั้งพูดย้ำกับตัวเองไปด้วย ด้วยประโยคดังกล่าวข้างต้นตลอดทั้งวันทุกๆวันนะครับ แล้วคุณจะประหลาดใจว่าคุณจะเริ่มหายจากอาการท้อแท้ ท้อถอย แต่กลับรู้สึกคึกคักกระตือรือร้นมากขึ้น และคุณก็จะเริ่มลงมือทำบางอย่าง เท่าที่พอจะทำได้อย่างสนุกสนานและมีความหวัง หวังอะไรหรือครับ ก็มีความหวังว่าพระเจ้าจะช่วยให้คุณเอาชนะได้ไงล่ะครับ เมื่อคุณมีความหวังแล้ว คุณก็จะมีพลัง และเริ่มลงมือทำสิ่งที่พระวิญญาณกระตุ้นให้คุณทำ พอคุณทำก้าวแรกแล้ว พระเจ้าก็จะทรงนำก้าวที่สองให้คุณต่อไปอีก แล้วก็จะทรงนำก้าวต่อไปอีกเรื่อยๆ จนในที่สุดคุณก็จะก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาใหญ่โตไปได้สำเร็จ ล้มยักษ์ที่มาโจมตีคุณได้อย่างง่ายดาย เหมือนที่ดาวิดล้มยักษ์ได้ง่ายๆ ด้วยหนังสติ๊กและก้อนหินไม่กี่ก้อน นั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณกำลังเผชิญหน้ากับอุปสรรคหรือปัญหาใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต คุณไม่มีประสบการณ์ในอดีต ที่จะมาต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาใหม่ ที่กำลังเจออยู่ แบบที่ดาวิด เคยมีประสบการณ์ฆ่าหมีฆ่าสิงโตมาก่อน เขาจึง ล้มยักษ์โกไลอัทได้ แม้คุณจะมีความหวังในพระเจ้า มีความหวังเต็มเปี่ยมว่าพระเจ้าจะช่วยคุณ ก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ แต่คุณไม่มีทักษะใดๆเลย ในการเอามาใช้ต่อสู้กับอุปสรรคหรือปัญหาที่เจอขณะนี้ คุณอาจจะไม่เคยเป็นหนี้มาก่อน แล้วตอนนี้มาเป็นหนี้ก้อนโต หรือคุณอาจจะไม่เคยเจ็บป่วย แล้วจู่ๆก็มาเป็นเบาหวาน คุณไม่รู้จะรับมือกับมันอย่างไร เพราะไม่เคยรับมือมาก่อน ไม่มีประสบการณ์มาก่อน พี่น้องครับ ถ้าคุณกำลังเจออุปสรรคหรือปัญหาใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน ผมขอหนุนใจ ให้คุณคิดถึงบุคคลหนึ่งในพระคัมภีร์ เขาก็คือโนอาห์นะครับ คุณคงรู้ดีอยู่แล้วว่า โนอาห์เป็นเกษตรกร มีทักษะในการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์เท่านั้น เขาไม่ใช่ช่างไม้ เขาไม่เคยมีทักษะในการต่อเรือมาก่อนเลย แต่เขาก็ทำได้สำเร็จ เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะเขามีความหวังในพระเจ้าอยู่เสมอไงครับ เมื่อเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรและทำอย่างไร ในการต่อเรือขนาดมหึมา เขาทำยังไงครับ เขาก็ตั้งใจฟังเสียงของพระเจ้า และพระเจ้าก็บอกเขาอย่างละเอียดเลยนะครับว่า จะต้องต่อเรือแบบไหนอย่างไร และเหตุที่เขา จะต้องใช้เวลาต่อเรือนานถึงร้อยปี ผมคิดว่าเวลาส่วนหนึ่งก็คงต้องเอาไปใช้ ในการฝึกฝนพัฒนาทักษะใหม่ๆ นั่นคือทักษะการเป็นช่างไม้ไงล่ะครับ ดังนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความหวังใจในพระเจ้าเสมอ คุณมีความหวังอยู่ตลอดเวลาว่า ทุกสิ่งที่คุณลงมือทำจะสำเร็จ คุณก็จะมีพลัง ในการที่จะลงมือทำนะครับ ลองดูชีวิตของดาวิด เขาเคยเอาชนะหมีและสิงโตมาแล้ว เขาเคย เอ่อใช้ทักษะเดิมๆมาใช้กับ ยักษ์โกลิอัท เขาไม่ได้เอาแต่ท้อแท้ท้อถอย แต่เขามีความหวังในพระเจ้าเสมอในที่สุด เขาก็เอาชนะได้ คราวนี้สมมุติว่า ถ้าคุณเป็นคนแบบดาวิด คุณเคยมี สมมุตินะครับ คุณเคยมีทักษะขายของออนไลน์มาก่อน และตอนนี้สิ่งที่คุณขายนั้นขายไม่ดี ยอดขายตก คุณก็แค่หาสินค้าใหม่ๆมาขายแทน โดยใช้ทักษะเดิมๆในการขายออนไลน์นั่นแหละ มาขายสินค้าตัวใหม่ และตั้งความหวังที่พระเจ้าเสมอ ไม่มัวท้อแท้ท้อถอยถอดใจง่ายๆ เดี๋ยวยอดขายที่ตกก็จะดีดขึ้นมาใหม่เอง ด้วยสินค้าใหม่ๆ และด้วยทักษะเดิมๆของคุณไงล่ะครับ คราวนี้ลองมาดูชีวิตของโนอาห์ เขาไม่ได้มีทักษะของการเป็นช่างไม้ แต่เขาก็ต่อเรือใหญ่มหึมาได้จนสำเร็จ เขาก็เพียงแสวงหารายละเอียดการต่อเรือจากพระเจ้า เมื่อได้รับคำตอบแล้ว เขาก็ฝึกทักษะใหม่ๆ ในการเป็นช่างไม้ แล้วในที่สุดเขาก็ต่อเรือได้สำเร็จ ดังนั้น สมมุตินะครับ สมมุติว่าถ้าคุณไม่เคยมีทักษะการขายออนไลน์มาก่อนเลย กำลังต้องการที่จะลงมือทำธุรกิจใหม่ๆ ที่เป็นธุรกิจออนไลน์ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน คุณก็แค่ทำแบบโนอาห์คือ อธิษฐานแสวงหารายละเอียดว่าจะต้องทำยังไง แล้วก็ลงมือฝึกทักษะใหม่ๆ สมัยนี้ก็มี Google ให้คุณค้นหาคำตอบวิธีทำธุรกิจใหม่ๆได้มากมาย แถมเดี๋ยวนี้ก็ยังมี เอ ไอ ChatGPT อีกด้วย หรือ Google Bard คุณถามใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนได้ทุกเรื่อง และก็ฝึกพัฒนาต่อยอดทักษะใหม่ๆไปเรื่อยๆ ถ้าคุณเป็นคนมีความหวังในพระเจ้าเสมอ คุณก็จะไม่ท้อแท้ท้อถอย ถอดใจง่ายๆ กับการที่ต้องทำอะไรใหม่ๆนะครับ พี่น้องที่รักบทสรุปการเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือ การเป็นคนมีความหวังในพระเจ้าเสมอ จะทำให้คุณมีพลัง และการมีพลังก็จะทำให้คุณไม่พลาดโอกาสดีๆ ที่พระเจ้าส่งมาให้ ผมขอย้ำว่า อย่ายอมให้มารซาตานแอบย่องมาขโมยความหวังของคุณไปนะครับ แม้ว่าซาตานอาจจะมาขโมยเงินของคุณไป จนทำให้คุณกลายเป็นหนี้สินก้อนโต หรือแม้ว่าซาตานอาจจะมาขโมยสุขภาพของคุณไป จนทำให้คุณเจ็บป่วยเรื้อรัง แต่ผมขอย้ำว่า อย่ายอมให้ซาตานมาขโมยความหวังของคุณไปนะครับ เพราะถ้าคุณสูญสิ้นความหวังซะแล้ว ก็เท่ากับคุณจะสูญสิ้นทุกอย่าง ความหวังในพระเจ้าจะทำให้คุณมีพลัง และการมีพลังจะทำให้คุณมีความมุ่งมั่นลงมือทำอะไรบางอย่าง จนเอาชนะปัญหาหรืออุปสรรคไปได้ แม้คุณจะมีทักษะหรือไม่มีทักษะมาก่อนก็ตาม ความหวังในพระเจ้าจะเป็นเชื้อเพลิงให้คุณไม่ท้อแท้ท้อถอยถอดใจง่ายๆ เมื่อคุณอธิษฐานแล้ว แม้ยังไม่เห็นอะไรจะเกิดขึ้นมากนัก คุณก็จะไม่ท้อ แต่คุณจะลงมือทำบางอย่างตามแรงกระตุ้นจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อไป พร้อมกับอธิษฐานไปในทุกๆก้าว แล้วในที่สุดพระเจ้าก็จะนำคุณก้าวผ่านอุปสรรคหรือปัญหาทุกอย่างไปได้อย่างอัศจรรย์ จนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่คนอื่นได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ